สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยในคลิปนี้เนี่ยเราจะเรียนสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะให้ข้อคิดสอนใจ สำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนักเรียนเรามาดูว่า มันมีข้อสังเกตอะไรบ้างนะคะสำนวนเนี่ยใช้กล่าวเปรียบเทียบที่กระชับคมคาย คำพังเพยใช้เปรียบเทียบให้ตีความเข้ากับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนสุภาษิตนั้นใช้สอนใจให้ประพฤติดีค่ะ นักเรียนอ่านบทร้อยกรองที่กำหนดให้นะคะสังเกตว่ามีตัวหนานะว่ามีสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะคะสำนวนคำพังเพยใช้เปรียบเปรยแต่โบราณนะคะอันนี้เป็น กาบยานีสิบเอ็ดนะคะนักเรียน รู้น้อยพลอยรำคาญนอนหนังสือมือสะอาด ภาษิตให้ข้อคิดนำชีวิตห่างผิดพลาดสอนใจไม่ประมาทจงเตือนตนด้วยตนเองอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้สอนใจเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้บทกลอนเหล่านี้ล่ะค่ะสอนเด็กๆให้ประพฤติดีทำดี คำที่พบจากร้อยกรองได้แก่รู้น้อยพลอยรำคาญก็คือเป็นคำพังเพยนะคะ นอนหนังสือคือมือ มือสะอาดเนี่ยเป็นสำนวน จงเตือนตนเป็นตนเองเป็นสุภาษิต เลือกหัวข้อเพื่อศึกษานะคะการใช้สำนวนไทย สุภาษิตหรือคำพังเพยเนี่ยมีการเลือกใช้ที่ต้องอย่างเหมาะสม และตามแบ่งตามประเภท สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านานมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายแอบแฝงนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น กระดี่ได้น้ำ ใช้เปรียบเทียบถึงคนที่แสดงอาการดีอกดีใจตื่นเต้นจนตัวสั่นเช่นเขาดีใจเหมือนกระดี่ได้น้ำ สำนวนนะคะตัวอย่างตัวต่อไปนะคะตาลยอดด้วน ตาลยอดด้วนเนี่ยใช้เปรียบเทียบถึงคนที่ไม่มีทางเจริญก้าวหน้าต่อไปอีกแล้วคนที่ไม่มีบุตรสืบตระกูล ต้นตาลเมื่อยอดด้วนและจะไม่มีแตกยอดใหม่แต่ยืนต้นตาย สำนวนที่สามนะคะ มัดมือชก ใช้เปรียบเทียบถึงการบังคับ หรือใช้วิธีใดวิธีหนึ่งให้อีกฝ่ายตกอยู่ในภาวะจำยอมโดยไม่มีทางต่อสู้ คำพังเพย คำพังเพยเนี่ยคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน โดยกล่าวเป็นกลางๆเพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่องมีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน แฝงข้อคิดคำสอนแต่ไม่ได้เป็นการสอนโดยตรงเหมือนสุภาษิต ยกตัวอย่างเช่น ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ หมายความว่าต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ส่วนคำพังเพยนั้นนะคะนักเรียน คำพังเพยตัวอย่างเช่นน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา หมายความว่าที่ใครที่มันเมื่อน้ำท่วมมดก็จะลอยน้ำ ปลาจึงกินมดได้ แต่เมื่อน้ำลดหรือน้ำแห้ง ปลาจะตายและถูกมดกิน คำพังเพยต่อมานะคะ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด หมายความว่าประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ย่อมเป็นผลดี สุภาษิตคือถ้อยคำที่กล่าวเพื่อให้คติสอนใจให้ประพฤติดีงามถูกต้อง จะเป็นข้อความสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งและเป็นหลักความจริง เช่น ความกตัญญูกตเวทีเป็นความหมายของคนดี สอนให้มีความรัก ความเคารพนะคะ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ตัวอย่างต่อมานะคะ ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะย่อมก่อให้เกิดสุข ความหมายก็คือสอนให้มีความสามัคคีกัน ในหมู่คณะหรือคนส่วนมากที่เราอยู่ด้วยกัน ต่อมานะคะ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมสอนให้ทำแต่ความดี สรุปแล้วนะคะ สำนวนก็คือมีถ้อยคำกระชับ คมคาย ใช้กล่าวเปรียบเทียบที่มีความหมายไม่ตรงตัว คำพังเพยมีถ้อยคำคล้องจองกัน ใช้เปรียบเทียบให้ตีความเข้ากับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และสุดท้าย สุภาษิตใช้เป็นคติสอนใจให้ประพฤติดีงามมีความหมายลึกซึ้ง ค่ะ นักเรียนคะ คลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ